สวยงาม โอ้ my god <laughs> อยากย้ายมาอยู่ที่นี่ สวัสดีค่ะพี่น้องเจอกันกับ PRAEW คนเก่าคนเดิมนะคะมื้อนี้ PRAEW สิพาพี่น้องมาชมวิวสวยๆของประเทศนอร์เวย์นะคะมื้อนี้ PRAEW ไปเอาคาราวานคันที่2อีกแล้วค่ะพี่น้องเสียเงินอีกแล้วค่ะ ตอนนี้ขับรถออกจากบ้านได้ประมาณ1ชั่วโมงกว่าแล้วนะคะ ดูบ้านเขาเจ้ายังมีหิมะอยู่เลยค่ะบ้าน PRAEW บ่มีแล้วสวยมาก ตอนนี้ก็ชมวิวไปก่อนนะคะ ตอนนี้ PRAEW กามาจอดรถนะคะพักรถอยู่เทิงเขานะคะเลยมูดดอนนะคะซื้อว่ามาประมาณ20นาทีนะคะมาจอดของน้ำแล้วก็ไปซื้อน้ำกิน PRAEW มาเอาคาราวานคันที่2นะคะที่คุณสามีซื้อนะคะพี่น้องจ๋าพี่น้องอยากให้ PRAEW อยากให้พี่น้องเห็นวิวจ้ะงามแห้งตอนนี้ สองทุ่มครึ่งแล้วนะคะแดดก็ยังมีอยู่ นะจ๊ะพุ่นน่ะจอดพักรถค่ะก็เลยให้พี่น้องเบิ่งวิวจักนิดนึงนะคะ ซื้อมือสองจ้าพี่น้องแต่ว่า นั่นแหละกำลังสิไปเอานะคะตื่นเต้นแห้งจ้ะ สวยมาก
Jo, jeg må tenke på
โอ้ my god
Men her er det fiskested. Omvanger. Det er sånn to skritt ned til sjøen. Åh, men det er så hotell.
Her er Brekkestranda Fjordhotell, sikkert.
จะ3 ทุ่มแล้วนะคะตอนนี้ ตะเวนกำลังสิตกดินจ้ะคุณสวย มันย้อนแสงมันมืดนิดนึงนะคะ นี่ตรงนี้จะเป็นบ้านพักตากอากาศนะคะนี่ เลิศ สวยงามสวยงามตามท้องเรื่อง นะคะ ค่ะตอนนี้เฮากลับมาถึงหมองแล้วนะคะพี่น้องค่ะ ห่างจากบ้านแพ้วนะคะ2ชั่วโมงนะคะขับรถ2ชั่วโมงได้จอดพัก2เทื่อนะจ๊ะตอนนี้อ้ายกำลังสิถอยรถออกมาเอาคาราวานนะคะดึงออกมาจากโรงจอดรถเพิ่นแล้วจ้ะเพิ่นซื้อมาไว้10ปีแล้วจอดแล้วบัดนี้เพิ่นรักษาดีดีจ้ะพี่น้อง ก็ ดีใจสิได้ใช้ค่ะอีก14มื้อแพ้วสิพาพี่น้องไปตั้งแคมป์นี่นะคะอ้ายแล้วก็สิถอยรถมาเอานะคะเดี๋ยวสิมีวิธีใส่เดี๋ยวแพ้วสิพาพี่น้องไปเบิ่งจ้ะ ค่ะขั้นตอนนี้เพิ่นก็ต่อเข้ากับไฟรถนะคะ เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวไฟหยังจั่งซี้นะคะ เบรกก็สิมีไฟบอกรถข้างหลังนะคะ ว่าเรากำลังเบรกอยู่เนาะจ้ะเนาะ
Nei, det er akkurat det.
นี่นะคะ ใส่แล้วก็จะเป็นหน้าตาจั่งซี้นะคะ พี่น้อง รถลากเรือนนะคะนี่
Ja.
เนี่ย
Ja. Nei, men vi får se hvordan det blir i sommer.
Ja, da, du får bare ringe hvis det er noe som
Vi må
lurer på han.
Ja, da kan vi gjøre hvis det er noe jeg ikke finner ut av, så er det greit.
Gud, hvor kaldt det var.
Ja, det ser flott ut når du sitter inne, men så når du kommer ut, så
<laughs> Ja.
Det er klia å gå ut.
Ja, det er nesten det, altså. Nå er det litt vann på tanken, i tilfelle det kan ikke bli frost, vel, så går det. Det kan du nå vurdere sjøl, men om det er litt vann på tanken nå. Jeg
Ja, ok.
hadde den på nå for jeg skulle vise noen noe bil, så det ikke
เวลาจะขับรถนะคะ ลากรถบ้านไปด้วย เราก็ต้องมีกระจกนะคะ กระจกพิเศษที่ยื่นออกมาแบบนี้นะคะ เพราะว่าเวลาเราถอยรถอย่างเงี้ย เราถึงจะเห็นนะคะทุกคน รถคันนี้นะคะ5เมตร50นะคะ ความยาว ความกว้าง3เมตรนะคะ นี่ เดี๋ยวไปถึงบ้านเดี๋ยวแพรวจะพาดูข้างในนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ข้างในกว้างขวางดีนะคะ รถคันนี้ซื้อมามือสองนะคะ นี่ ซื้อมาจากเว็บนะคะ มีชื่อว่าฟินนะคะ ชาวนอร์เวย์จะรู้จักกันดีนะคะ เป็นเว็บไซต์ที่เพิ่นขายของมือสองนะคะ เชื่อถือได้ คนนอร์เวย์นิยมใช้กันนะคะ รถคันนี้นะคะ ได้มาในราคา 170,000 บาทนะคะ เอาเมื่อบ้านใดบ่เนาะบัดทีนี้ ค่ะ สำหรับคนที่สิขับรถลากแบบนี้ได้นะคะ ต้องเป็นคนที่มีใบขับขี่พิเศษเท่านั้นนะคะ สำหรับแพรวนะคะ ที่มีใบขับขี่ ทางนอร์เวย์เอิ้นว่า Klasse B ธรรมดาคือขับรถทั่วไปเนี่ยนะคะ น้ำหนักบ่เกินเท่านั้นเท่านี้กิโลเขาบอกไว้นะคะ จะไม่สามารถขับรถพ่วงรถบ้านแบบนี้ได้นะคะ เอาละค่ะ ถึงเวลากลับบ้านนะคะ ทุกคน 3 ทุ่มกว่าแล้วนะคะ ใช้เวลา 2 ชั่วโมงในการเดินทางกลับบ้านนะคะ ถึงบ้านก็สิ5 ทุ่มพอดี พี่น้องคะเบิ่งวิวพู้นเขาเจ้าสมามีวาสนาได้อยู่วิวจั่งซี้แท้ ไปค่ะ go home เอาละค่ะ ตอนนี้ได้เวลาเดินทางกลับบ้านนะคะ สวยมาก อากาศดีมาก แต่ว่าหนาว หนาวแรงค่ะ วิวสวยเลิศเวอร์ สวยกว่าบ้านแพรวอีกอะทุกคนดูดิ สวยงาม โอ้ my god <laughs> อยากย้ายมาอยู่ที่นี่ค่ะ อยากย้ายมาอยู่หม้องนี้แต่ว่าสิทำงานหยังนี่บ่มีงานทำเด้นี่ ปลูกมันกินก็บ่ได้นะคะ สวยงามมากพูดเลย เดี๋ยวแพ้วสิถ่ายวิวให้ชมเรื่อยๆนะคะ จนกว่าสิถึงบ้านถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวแพ้วสิพาเขาไปเบิ่งในรถบ้านคันใหม่นะคะ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에.
ค่ะขับมาได้โดนเติบนะคะ หรือว่าสักครู่นะคะ <laughs> กระจกอ้ายลมพัดแฮงนะคะบัดนี้มันหลุดนะคะอ้ายก็ต้องได้มาจัดการใหม่นะคะ เพราะว่าสิได้มองเห็นรถข้างหลังเนาะค่ะเนาะนี่ อันเฮ็ดเองต้องเฮ็ดเองค่ะเมียเฮ็ดให้บ่ถูกใจนะคะ นั่น ก็เลยสิบ่ฮอดบ้านนะคะ แต่ว่าโอ๊ยพี่น้องค่ะ วิวงามแรงแพรวสะออนสะออนค่ะ งามเลิศอยู่เทิงเขาก็ยังมีหิมะอยู่นะคะ พี่น้อง แต่ว่าบ้านแพ้วบ่มีแล้วนะคะ อันนี้อยู่จากห่างจากบ้านแพ้ว2 ชั่วโมงแพ้วมาเอารถบ้านเนาะจ้ะเนาะซื้อคันที่2พี่น้อง โอ๊ยอ้ายก็จะแม่นคักซะอ้ายอยากได้ก็เลยซื้อนะคะ บัดนี้เดี๋ยวพี่น้องก็สิเห็นแพ้วไปตั้งแคมป์อยู่หม้องหั้นหม้องนี้นะคะ บัดทีนี้เดี๋ยวแพ้วสิพาพี่น้องไปเที่ยวเบิ่งความสวยความงามของประเทศนอร์เวย์นะคะจั่งใดก็กด Subscribe ไว้เลยนะคะ ผู้ใดมักการท่องเที่ยวนะจ๊ะ งามแรงค่ะพี่น้อง ขณะนี้เวลา 4 ทุ่มกับอีก 15 นาทีนะคะ พี่น้อง โชคดีแฮงค่ะ เขาเจ้าเจาะอุโมงค์ค่ะ บัดนี้เขาเจ้าเฮ็ดถนนนะคะ บัดนี้ก็ต้องมาแล่นนำก้นรถนะคะ โอ้ยเนาะค่ำแล้วบ่แล้วยังสิมาติดหม้องเขาเฮ็ดถนนนะคะ นั่นล่ะค่ะ 5 ทุ่มสิฮอดบ้านบ่มื้อนี้หรือสิ6 ทุ่มไปอีกซ้ำบุรถก็หลายหลายว่ามันมีแต่เราเพิ่นก็มาคือกันนะคะ <laughs> คิดฮอดบ้านแล้ว อยากกลับบ้านแล้ว
Da, det er jo fullt utafor.
Ja, det var det jeg også lurte på.
Det er jo så jævlig med drit overalt.
Nei, vent, vi kan ta den i markedet.
ขออภัยค่ะที่หัวเราะเสียงดัง ลุงถามว่าจะเอารถคาราวานจอดตรงไหน ที่บ้านเต็มทุกอย่างมีทุกสิ่ง เจ้าเป็นคนอยากได้ 5 ทุ่มแล้วค่ะ
Kan du ringe Oskar?
กำลังจะมืดค่ะทุกคน ใกล้จะถึงบ้านแล้วอีก2 นาทีถึงบ้านนะคะ คิดว่าวันนี้คงจะไม่ได้รีวิว เดี๋ยวเจอกันมื้ออื่นนะคะ เดี๋ยวแพรวสิ พุ่นละจ้าฝ่าแจ้งพุ่นละเด้อค่ะ เดี๋ยวแพรวสิมารีวิวอันรถคาราวานคันใหม่นะคะ คันใหม่มือสองจ้า เอาละค่ะ ตอนนี้ก็เป็นมือถัดมาแล้วนะคะ รถบ้านของเราก็ได้มาจอดเทียบท่าที่หน้าบ้านแล้วนะคะ นี่จ้ะที่พี่น้องเห็นอยู่ข้างๆนี่นะคะ ก็คือเต็นท์ที่สามารถดึงลงมาได้นะคะไว้ถ้าเป็นหม้องนั่งเล่นข้างนอกนะคะ
Jeg skal vise deg etterpå.
เข้ามาข้างในก็จะเป็นจั่งซี้นะคะ พี่น้องโซฟาเป็นเหมือนเดิมค่ะ โซฟานั่งได้2 4 5 6 7 8 9คนนะคะแล้วก็มีโคมไฟนะคะ มีหม้องไว้ของนั่นนี่โน่นหม้องนี้ก็สิเป็นห้องครัวจ้า คือเก่านี่ล่ะนี่ อันนี้บ่ได้หลังใหญ่เท่าคันเก่านะคะ เพราะว่าคันนี้เราสิลากไปเที่ยวเนาะจ้ะ นี่ก็สิเป็นแก๊สนะคะ แล้วก็ซิงค์น้ำนะคะ สะอาดสะอ้านดี มีพัดลมดูดอากาศนะคะ ตรงนี้ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็มีลิงน้อยนอนอยู่เทิงหันตัวหนึ่งนะคะ น้องภูมิเป็นคนประเดิม ตรงนี้จะเป็นเตียงนะคะ นอนได้2คน3คน4คนข้างบนนะคะ แล้วก็ตรงนี้เฮ็ดเป็นเตียงนอนได้อีก3คนนะคะ เป็นนอนได้7คนนะคะ ทั้งหมดนะคะ พี่น้องคะคันเวียนหัวจั่งใดก็ขออภัยนะคะ มองเตียงข้างเทิงนี่เพิ่นว่าเพิ่นจองเพิ่นว่า นี่นะคะ
Vi skal ikke opp i dag. Glem det.
นี่พ่อกับลูกเพิ่นมาแคมปิ้งก่อนค่ะหน้าบ้านนะคะ ห้องนี้ก็สิเป็นห้องน้ำนะคะ พี่น้องค่ะ นี่เป็นส้วมนะคะ แล้วก็จะมีอ่างล้างมืออยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีกระจกค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เก็บเสื้อผ้าเก็บของอีกนะคะ เหมือนเดิม นี่ค่ะ มีชั้นวางของนั่นนี่โน่น เดี๋ยวแพ้วสิได้เอาของเขามาแพ็คนะคะ ลืมบอกตรงนี้คือสามารถซื้อทีวีน้อยมาตั้งได้นะคะสำหรับคนชอบนะคะ นี่ ช่วงนี้นะคะ ช่วง spring summer นี่นะคะ ก็เป็นช่วงที่ชาวนอร์เวย์ออกไปตั้งแคมป์กันนะคะ อากาศดีสิเป็นรถบ้านแบบลากแบบแพรวคาราวานหรือจะเป็นรถบ้านเป็นคันเลยนะคะ คนเยอะมากจริงๆหลายคักอีหลี นี่นะคะ พี่น้องเป็นรถบ้านที่แพรวไปเอามาเมื่อวานนะคะ นี่คล้ายๆคันเก่าค่ะ สีเดียวกันเลย แต่ว่าคันเก่าที่แพรวเคยรีวิวให้เบิ่งไปแล้วนะคะ เดี๋ยวแพรวสิแปะคลิปไว้ข้างล่างเนาะจ้ะ คันนั้นมันยาว9เมตรครึ่งเนาะค่ะคันนี้มันยาว5เมตร40 5เมตรครึ่งนะคะ ตีไป สิลากง่ายกว่านะคะพี่น้อง อีก14วันนะคะ เจอกันที่แคมป์นะคะ หวังว่าพี่น้องสิมักคลิปนี้กันจ้าจังใดกา ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ที่ลานแคมปิ้งค่ะมื้อนี้แพรวขอตัวลาไปก่อนจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ ประตูปิดเอง